สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้เรากลับมาพบกันเป็นคลิปที่สองนะครับของเย็นวันนี้นะนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแท้นะครับของรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับตัวนี้จะเป็นตัวโฉมของตัว จี ยี่สิบ แล้วนะครับจะไม่ใช่ เอฟ สามสิบ แล้วนะนะครับถามว่าแตกต่างกันไงคือ จี ยี่สิบ คือรถโฉมปัจจุบันนะครับสเปครูน็อตมันจะเปลี่ยนไปนะครับคือตรงเนี้ยรูน็อตห้ารูเนี้ยมันจะเป็นหนึ่งร้อยสิบสองมิลแล้วนะครับซึ่ง เอฟ สามสิบ มันยังเป็นหนึ่งร้อยสามสิบมิลอยู่นะครับนั่นหมายความว่าล้อของ จี ยี่สิบ ไม่สามารถไปใส่กับ เอฟ สามสิบ ได้อีกต่อไป นะครับเพราะฉะนั้นล้อตัวนี้ใส่ได้กับรถรุ่นใหม่ด้วยกันเท่านั้นตัวนี้เป็นตัว M-Sport นะครับเป็นล้อขอบสิบเก้า นะครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดท่านไปเบิกศูนย์นะครับ ชุดหนึ่งนะครับรวมยางก็ต้องมีหลักแสน นะครับหลักแสนบาทนะเพราะรถมันคันละประมาณสามล้านบวกลบด้วยกันคร่าวๆผมไม่เคยไปเช็คราคารถนะนะครับแต่ว่าโดยประมาณนะครับซื้อร้านเราราคาถูกกว่าครึ่งนะครับถูกกว่าเยอะนะครับอย่างนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะ ล้อตัวนี้เป็นล้อแท้ นะครับมีคำว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู อยู่ นะครับเป็นล้อขอบสิบเก้านะครับกว้างแปด นะครับอ่าแล้วก็ inset อยู่ยี่สิบเจ็ด นะครับอยู่ยี่สิบเจ็ดนะอ่านะครับให้ดูก่อนเลยนะนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับล้อ M-Sport ด้วยอันนี้สีเดิมเลยนะจับดูก็รู้ นะครับถ้าท่านสังเกตดีๆนะครับพวกรถยุโรปเนี่ยจะชอบมากับยาง Pirelli นะครับถ้า Mercedes-Benz นี่จะเป็น Continental นะครับถ้า Continental ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นเยอรมันนะครับเทคโนโลยีนะครับแก้มยางจะเขียนไว้เลยถ้า Pirelli อันนี้จะเป็นของอิตาลี นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะนะครับส่วนใหญ่รถยุโรปก็จะมากับยางพวกนี้แหละนะครับอันนี้คือเดิมเขา นะครับมองหาอยู่ก็สอบถามมาได้นะครับยกชุดราคาไม่แพงเรียกได้ว่ายกทั้งชุดล้อทั้งยางใส่กับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ตัวใหม่นะครับที่เป็น จี ยี่สิบ ด้วยกันได้ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระรามสอง บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ ไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ